เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไป ทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับซึ่งการป้องกันเนี่ยคงมีวิธีเดียวก็คือต้องใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับซึ่งจะต้องมีไซส์ให้พอเหมาะขนาดกับตัวหน้าเด็กถ้าเป็นไปได้ก็ยังคงแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเพราะว่าภายในอาคารตัวฝุ่นละอองมันมีปริมาณน้อยกว่า ภายนอกค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในเด็กที่เป็นโรคหอบหืดนะครับถ้าไปโรงเรียนแล้วคุณครูให้มีกิจกรรมกลางแจ้งก็ควรต้องแจ้งคุณครูว่าของดกิจกรรมนั้นๆและให้อยู่แต่ภายในห้องเรียนจะดีกว่านะครับ เอ่อถ้าเป็นเด็กที่ปกติดีแข็งแรงดีนะฮะการสูดฝุ่นเข้าไปเนี่ย ในระยะสั้นไม่ได้ส่งผลอะไรถ้าสูดฝุ่นในระยะยาวหรือคืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีปริมาณฝุ่น มากๆเป็นเดือนเป็นปีนะครับฝุ่นพวกนี้สามารถทำให้การทำงานของปอดหรือว่าสมรรถภาพปอดลดลงเรื่อยๆได้ลดลงกว่าวัยอันควรได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวเช่นเด็กที่เป็นหอบหืดนะครับก็จะทำให้ภาวะหอบหืดของเขาเนี่ยมีอาการรุนแรงมากขึ้นหรือควบคุมด้วยยามากขึ้นมีภาวะที่เรียกว่าหอบหืดเฉียบพลันได้บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสำหรับเด็กทารกให้มีการสูด หายใจเอาสิ่งที่เป็นมลภาวะนะฮะหรือฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยพวกนี้จะทำให้การเติบโตของปอดเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร อาการที่เกิดจากการสูดฝุ่นละอองไปปริมาณที่มากๆก็คงขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับถ้าเป็นเด็กที่แข็งแรงดีถ้ามีอาการแค่เจ็บคอแสบจมูกแค่นั้นเราก็แนะนำว่าให้จิบน้ำอุ่นเยอะๆนะสำหรับอาการอื่นๆเช่น หายใจหอบหายใจเร็วอันนั้นคิดว่าควรจะต้องรีบพามาที่โรงพยาบาล